เป็นเช้าวันแรกของการ เข้าคอร์ส ปฏิบัติธรรม หาสุขได้จากทุกข์ เช้าวันที่ 13 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2568 ถึงช่วงเวลาของธรรมะรับอรุณ ธรรมะรับอรุณเนี่ย เมื่อก่อนพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านเคยบอกไว้ว่าสิ่งเช้าตื่นเช้า มันจะทำให้เรา ยิ่งใครตื่นเช้ายิ่งได้เปรียบ ตื่นเช้ามาในการปฏิบัติ ตื่นเช้ามาในการเจริญภาวนา อาตมามีโอกาสบางทีได้ตามพระเดชพระคุณท่านอาจารย์โพ ไป ในหลายๆที่ บางที่ก็ต้องพักร่วมกัน ต้องพักร่วมกันกับท่านอาจารย์ไม่ว่าจะในช่วงเวลาที่อาจารย์70 กว่าปีก็ดี หรือในช่วงเวลาที่ตอนนี้90 กว่า อย่างล่าสุดตอนที่ท่านเพิ่ง91ก็ได้ไปที่กรุงเทพก็ได้พักร่วมกัน สิ่งหนึ่งที่สังเกต เราจะเห็นได้ชัดเลย ท่านอาจารย์ที่ตื่นเนี่ย ท่านไม่ต้องมีนาฬิกาปลุก เหมือนกับเรา มาก็พยายาม สังเกตเวลาที่ไป เวลาท่านตื่นเนี่ย ท่านอาจารย์จะตื่นประมาณตี 3 กว่า เหมือนเป็นเวลาชีวิตเลย ตื่นตี 3 กว่า เราไม่ได้ดูว่าจอดจูว่าจะ 3:30 หรือว่าตี 3:15 แต่จะอยู่ช่วงเวลานั้น สิ่งหนึ่งที่เห็น พอท่านอาจารย์ตื่นเนี่ยท่านเอาจีวรมาคลุมที่ข้างๆท่านเสร็จ ท่านนั่งสมาธิเลย ท่านยังไม่ทำอะไรเลยท่านจะนั่งสมาธิ อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วท่านก็จะฉันน้ำแปรงฟันนี่คือสิ่งแรกที่เป็น แล้วท่านก็ทำแบบนี้ จนกลายเป็นความเคยชิน ถ้าเป็นเด็ก เดี๋ยวนี้ตื่นมาก็ทำความเคยชินก็คือจับโทรศัพท์เลย แต่ว่าท่านอาจารย์ท่านนั่งแล้วก็ ท่านก็ทำกิจวัตร อย่างตอนนี้ท่านก็จะเดินออกกำลังกาย เสร็จแล้วก็จะฉันยาหอม แล้วก็ กลับมาพักสักนิดหนึ่งแล้วก็6 โมงเช้าก็จะดื่มน้ำเป็นปานาแล้วไปฉันยา พระอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าตอนเช้าเนี่ย เรายังไม่ค่อยกระทบ ยังไม่มีอารมณ์มากระทบเหมือนใจที่มีขยะ ใจขยะมันยังน้อย ถ้าเราไม่ได้เก็บเรื่องที่ผ่านมาเท่าไหร่ ท่านก็เลยเหมาะสำหรับจะเติมสิ่งดีๆเข้าไปในใจ ก็เลยเป็นการเจริญสมาธิในช่วงเช้า ซึ่งหลายๆคนเวลาที่ไปปฏิบัติ เขาก็จะชอบเวลานั่งสมาธิตอนเช้าถ้าเราสลัดความง่วงนั้นออกไปได้ หลายคนไม่ค่อยชินกับการตื่นเช้า เมื่อก่อน ก็ไม่ชินเหมือนกันเวลาตื่นเช้ามันก็จะง่วงแต่ตอนหลังเนี่ย ถ้าเราปรับเปลี่ยน พอเราตื่นเช้าจะนอนเร็ว ร่างกายมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ไปตื่นเต้นหรือสิ่งอะไรที่มากระทบจนทำให้นอนไม่หลับมันก็จะนอนเร็ว 2 ทุ่มไม่เกิน 3 ทุ่มก็หลับก็ไปตื่นตี 3 ตี 4ก็ธรรมดานอนเวลาเท่ากัน แต่ถ้าเรานอนสัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วตื่น 6 โมงเช้าเนี่ยก็เท่ากัน แต่มันต่างกัน ที่ตื่นตี 4เราได้นั่งสมาธิ แต่ตอนที่เรานอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มบางทีเราไม่นั่งเรามาเพลินกับสิ่งที่มัน ไม่ค่อยเกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้การหลับการนอนจริงๆก็ยาวไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การตื่นเช้าสำหรับการนั่งสมาธิมันเลยค่อนข้าง มีประโยชน์สำหรับคนที่เข้าใจนะและก็ทำได้ วันนี้ก็ตั้งใจมา พูดญาติโยมนิดหน่อยและเดี๋ยวเราก็จะเดินสมาธิกันในช่วงเช้า สิ่งที่อยากจะคุยวันนี้ก็อยากจะพูดเรื่องความทุกข์ เรื่องความทุกข์ที่เรา โดนบีบคั้น มันมีหลายแง่มุมมอง สำหรับเรื่องของความทุกข์ เรามุมมองความทุกข์เป็นยังไง แต่มุมมองหนึ่ง ที่เราต้องเข้าใจเลย ก็คือความทุกข์ในอริยสัจ ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ คืออริยสัจนี่แหละ แต่เราเชื่อไหมการทำนายพุทธทำนายของพระองค์ว่าโลกจะอยู่ได้ 5,000 ปี ถึงเวลามันจะแตกสลายด้วยปฏิกิริยาอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดโลกใหม่ก็ตาม แล้วก็มีการทำนายว่าพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ซึ่งเราคงได้ยินกันบ้างคือพระศรีอริยเมตไตร จะปรากฏขึ้น เมื่อถึงวันนั้นสมมตินะเมื่อถึงวันนั้น พระโพธิสัตว์องค์ต่อไปแล้วก็ตรัสรู้เนี่ยเป็นพระศรีอริยเมตไตร ที่มาเชื่อว่า พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้เรื่องนี้ คืออริยสัจแน่นอน คือความจริงอันประเสริฐ แต่ชื่ออาจจะถูกเรียกต่างกันแต่ความจริงตรงนี้คือคำว่าชื่อคือสมมติ ภาษาจะเปลี่ยนไปแต่ความจริงที่มีแน่นอนคือความทุกข์ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เหตุแห่งการเกิดทุกข์แล้วก็หนทางแห่งการปฏิบัติให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์คืออริยสัจแน่นอน แต่คำต่างกัน แต่สิ่งที่ดับที่เกิดขึ้นที่พระองค์ตรัสรู้คืออริยสัจแน่นอนอยู่แล้ว ความทุกข์ อาตมาเคยนั่งคุยกับเด็ก ที่บวชเรียนเป็นอิสลามแล้วก็เป็นเด็กที่เป็นคริสต์ ถ้าเรายกโวหารหรือยกคำพูดในคำของศาสนาเรื่องความทุกข์ บางทีความทุกข์ ในแต่ละที่ที่มันเป็นโวหารไม่ว่าจะเป็นคริสต์หรืออิสลามเนี่ยมันจะต่างกัน แต่โดยความจริงของการบีบคั้นแห่งจิต ไม่ต่างกัน เช่น ชาวพุทธเราสอนว่าถ้าทำชั่วก็จะตกนรก ถูกไหมในตกนรกในบุคลาธิฐานในนรกในชาติพุทธที่เราเข้าใจ ก็คือ ปลูกฝังกันมาเป็นกระทะทองแดง มียมบาล มีนายนิรบาล แล้วก็ มีเปลวไฟ ฉะนั้นความทุกข์ ในชาวพุทธก็คือความร้อนใจความร้อนซึ่งเป็นความพิหารเนี่ยเป็นภาพที่เราเห็นชัดคือความร้อน ถ้าอย่างนั้น สมมุติ ถ้า ชาวเอสกิโม ที่อยู่ขั้วโลกเหนือติดลบอยู่40 องศา 50 องศา ต้องมาทำสิ่งไม่ดีที่ประเทศไทยและตาย ตกนรกที่ประเทศไทย แสดงว่าเขาตกนรกที่ประเทศไทยเขาจะต้องมีความสุข เพราะชาวเอสกิโมจะกลัวอากาศหนาว แต่เรากลัวความร้อน แต่ถ้าเราไปตายที่ขั้วโลกเหนือที่มาตกแล้วตกนรกที่นู่น แสดงว่าเราก็มีความสุข อันนี้คือสิ่งที่ต่างกันของแต่ความคิดของศาสนาที่เราเรียกว่าบุคลาธิฐาน แต่สิ่งที่เหมือนกัน เวลาก็ถามเด็กอิสลามเด็กคริสต์ เวลามันมีความทุกข์เนี่ย มันนอนไม่หลับไหม เด็กก็บอกว่านอนไม่หลับ เวลาที่มีความบีบคั้นแล้วก็ต้องทุกข์มากๆร้องไห้ไหมร้องไห้เด็กอิสลามเป็นไหมเป็น เด็กพุทธเป็นไหมเป็น เพราะพระเจ้าอุบัติขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธที่ใช่ไหม ถูกไหม มันเลยกลายเป็นสากล ซึ่งความทุกข์ตัวเนี้ย ที่เราควรจะรู้จัก ไม่ใช่ความทุกข์ในบุคลาธิฐาน ไม่ใช่ความทุกข์ของสิ่งที่เราเข้าใจ ไม่ใช่ตัวหนังสือ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจความทุกข์ตัวเนี้ยคืออริยสัจ แล้วมันก็มีสองลักษณะ ความทุกข์หนึ่งเนี่ยมันทนอยู่ไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย มันจะอยู่ในกฎของไตรลักษณ์แต่ทุกข์ที่พระองค์อยากให้เรากำหนดรู้ในสัจจญาณ ก็คือทุกข์ของจิตใจ คือโรคที่มันเกิดขึ้นข้างใน ความทุกข์ในสัตว์เนี่ยหนึ่งเนี่ยเราควรรู้สองกำหนดรู้สามกำหนดรู้ได้แล้ว ในปริวัติสามอาคัม12มันมีแค่นี้ทุกคนรู้ สองกำหนดรู้สามกำหนดรู้ได้แล้ว คำนี้มันเลยมีเยอะมาก ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเลยไปพูดเรื่องของความทุกข์ว่า ให้กำหนดรู้ รู้แล้ว ไม่ใช่โวหารอย่าเอาโวหารมาเถียงกันซึ่งท่านบางทีท่านก็บอกว่าทุกข์แล้วก็เราก็ควรดับทุกข์ แต่พอเอาเรื่องโวหารเรื่องคำพูดมาเถียงกันเนี่ยมันไม่จบ เอาไหนว่าทุกข์ ดับมันต้องดับที่เหตุ ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าควรจะดู ว่าในตอนนั้นพระพุทธเจ้าพูดอยู่กับใคร การพูดตอนนั้นพระองค์ต้องการสื่อสารอะไร งั้นอย่ามาเอาจับผิดกันในเรื่องโวหาร ถ้าการจับผิดกันในเรื่องโวหารมันไม่จบ ให้มองแบบนี้ พระอาจารย์พุทธทาสท่านเคยบอกว่า กองไฟ กองหนึ่ง กองไฟเนี้ยคือความทุกข์ แล้วเราจะดับไฟเนี่ย เราจะดับที่ตรงไหน อะไรที่กองไฟที่เรามือลงไปโดนก่อนอะไรที่มันจะร้อนคือเปลวไฟถูกไหม เปลวไฟที่มันจะเผาเราเผาทุกอย่างคือเปลวไฟ เพราะฉะนั้นเปลวไฟเนี่ยคือตัวทุกข์ แล้วเหตุแห่งการทำให้เปลวไฟนี้เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าเราใช้คำว่าโวหารดับทุกข์ดับเปลวไฟได้ไหม มีกองไฟที่มาแล้วเราจะดับเปลวไฟอย่างเดียว มันดับไม่ได้เพราะฉะนั้นควรกำหนดรู้คือเปลวไฟเนี่ยมันร้อนมันทุกข์ ดับกองไฟกองนี้ต้องดับที่ ฟืน แค่เอาฟืนออก น้ำดับไฟ ดับที่ฟืน เปลวไฟก็หายไป เพราะทุกข์เนี่ย มันเลยต้องคุยกันที่ลักษณะของการพูดอยู่ในโวหารตัวไหนแต่สิ่งแรกเลย ของความทุกข์ที่เราละเลยมากที่สุด แต่เราไม่ยอมรับ เราไม่เคยยอมรับ ในตัวความทุกข์ สิ่งหนึ่งพอความทุกข์เกิดขึ้นเราจะผลัก ปฏิเสธ ไม่อยากให้มันเกิด ไม่อยากให้มันมีทำไมต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา ทำไมอย่างนู้นทำไมอย่างนี้ สิ่งนี้ ไม่เคยมีในอริยสัจ ทุกข์ไม่ได้มีไว้ปฏิเสธ ทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้สงสัย ทุกข์ไม่ได้มีไว้สืบค้นมันเกิดมาจากตรงไหน มีโยมไปดูเปลวไฟนั่งดูเปลวไฟแล้วพยายามปฏิเสธเปลวไฟนั่งแช่งเปลวไฟให้มันหายไปแล้วเปลวไฟนี้มาจากไหนมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมีสิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเกิดความทุกข์ สิ่งแรกเราควรยอมรับ กำหนดรู้เมื่อรู้แล้วมีสติ ดักที่เหตุ เหตุอยู่ที่ไหน เหตุโลกก็จับไว้ชัดเจน เหตุคือตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยาก อยากก็มีสามอย่าง เป็นกามตัณหา เป็นภาวะตัณหาเป็นวิภาวะตัณหา ไม่พ้นความอยากในสิ่งเหล่านี้กลับเป็นเรื่องที่ดีไม่ดี เช่น เดี๋ยวบ่ายวันนี้เอาที่ใกล้ตัวเลย บ่ายวันนี้บางทีเราไม่พร้อมต้องนั่งยาวๆ3 ชั่วโมงแล้วเราอยากจะลองนั่ง3 ชั่วโมงในบัลลังก์เดียวสมมตินะ ในบัลลังก์เดียว3 ชั่วโมง เวลานั่งไปแล้วมันนั่งไม่ได้ มันทุกข์พอมันทุกข์ มันก็จะเกิดการผลักไส แต่ถ้าเราดูดีๆมันมาจากไหน มันมีความอยาก ผลักดันให้เรานั่งให้ได้เมื่อนั่งได้เกิดอะไรเกิดตัวตน เกิดเป็นภาวะตัณหาความอยากมีเมื่อนั่งไม่ได้มันก็เกิด ตัวตนในความไม่อยากนั่งทำไมมันจะเกิดตรงนี้พอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตัณหา เพราะตัณหาเนี่ย พระองค์เลยบอกตัณหาเนี่ย ควรจะละ ได้แล้ว เพราะเวลาทุกข์เนี่ย มันควรรู้สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง มรรคควรทำให้เจริญ และนิโรธเนี่ยหรือนิพพานมันควรทำให้แจ้ง คือทำให้แจ้งในที่นี้เนี่ยมันมีแล้วอาจารย์พุทธเจ้าท่านบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมันมีนิพพานน้อยๆหล่อเลี้ยงไม่งั้นชีวิตเราจะอยู่ไม่ได้ ไม่งั้นชีวิตเราไม่สามารถจะเดินอยู่ตรงนี้ได้ใครที่มีนิพพานน้อยๆหรือความสงบความเย็นในช่วงขณะหล่อเลี้ยง คนคนนั้นน่าจะต้องเป็นบ้าแน่นอน ซึ่งมันก็จริงใครอยากได้ทั้งวันก็ไม่มีใครโกรธได้ทั้งวันก็ไม่มีใครเกลียดได้ทั้งวันก็ไม่มีแต่มันมีช่วงเวลา แต่เวลาตอนนั้นน่ะนิพพานตัวนี้มันไม่ได้เกิดจากการเจริญ แต่มันเกิดจากสัญชาตญาณ ของการเอาตัวรอด ของตัวเราเองเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้มันมากขึ้น ก็คือการเจริญคือการภาวนาให้สูงกว่าคำว่าสัญชาตญาณมันเลยกลายเป็นภาวะ ภาวนาให้เกิดขึ้นให้สูงขึ้นเพื่อเพียงพอสำหรับการดับทุกข์ แต่ตัวสติและตัวธรรมดาของความเย็นมันเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตมันเลยต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งวันนี้ที่เรามาเรียนรู้กันที่นี่คือเรามาเรียนรู้กันเรื่องทุกข์นะ กำหนดรู้ยอมรับ กำหนดรู้แล้ว พอเราเข้าใจความทุกข์เราเรียนรู้ความทุกข์เราอยู่กับความทุกข์ และโยมจะเข้าใจคำนี้ในวันที่โยมกลับในวันที่12ถ้าโยมเจริญสมาธิดีๆโยมจะเข้าใจคำว่าหาสุข ที่ได้จากทุกข์ ที่เป็นชื่อของคอร์สนี้ จริงๆแล้วเนี่ยสุขมันไม่มีหรอก นะมันมีแต่ทุกข์แล้วก็ความสุขคือการยอมรับความทุกข์ได้ แล้วก็ การไม่มีความทุกข์เลย ทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์ไม่มี เท่านั้นเองไอ้ทุกข์น้อย เท่ากับความสุขที่เราเข้าใจ ทุกข์มากคือความทุกข์ ทุกข์น้อยคือความสุข และก็ไม่มีทุกข์เลยคือนิพพาน พระเจ้าไม่เคยพูดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องทุกข์กับความดับไม่เลยทุกข์ อะไรเดี๋ยวเช้านี้ก็เป็นธรรมะรับอรุณ นิดหน่อยนะเดี๋ยวเราก็มานั่งร่วมกัน ในการเจริญสมาธิภาวนาในภาคเช้า คุณชัยทีละครั้ง ตอน 6:15ด้วยนะเดี๋ยวโยมนั่งพร้อมๆกันโยมนั่งอยู่กับลมหายใจพยายามเจริญสติอยู่กับลมหายใจ วันนี้ขอแนะนำเรื่องลมหายใจให้โยมทบทวนอีกนิดนึงนะลมหายใจเนี่ย เรามองข้ามลมหายใจกันมานานมากแม้ปัจจุบันนี้ก็ยังมองข้าม ด้วยการขาดสติแนบกับลมหายใจ โยมเชื่อไหมเวลาที่เราขาดสติเราหายใจหรือเรามีอารมณ์โกรธมีอารมณ์ไม่พอใจโยมรู้ไหมโยมจะหายใจแบบไหน โยมจะหายใจแบบนี้ หายใจเข้าลึกๆ แต่โยมหยุดค้างไว้ แล้วโยมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆแรงๆแล้วโยมค้างไว้ แล้วโยมหายใจออกยาวๆแล้วโยมค้างไว้ หายใจเข้าลึกๆแรงๆอีกครั้ง แล้วโยมหายใจออกยาวๆ เหนื่อยไหม ทีนี้โยมหายใจแบบนี้ หายใจช้าๆ หายใจออกเบาๆ หายใจเข้าช้าๆ แล้วก็หายใจออกเบาๆทีนี้โยมพยายาม ผ่อนลมให้มันละเอียดให้มันเบาลง เหมือนกับโยมเปิดก๊อกน้ำก๊อกน้ำแรงๆแล้วโยมก็บีก๊อกน้ำลงก๊อกน้ำลงให้มันเหลือลมเบาๆเบาๆเบาๆ ทีนี้พอหายใจแบบนี้ โยมลองเปรียบเทียบกับโยมหายใจครั้งแรกแรงๆแล้วก็หยุดและหายใจออกแรงๆแล้วก็หยุด แบบไหนสบายกว่ากัน ก็คือแบบหลัง แต่โยมรู้ไหม เวลาที่โยมโกรธสติไม่เคยอยู่กับกายโยมจะหายใจแบบแรกโดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย และชีวิตเมื่อก่อนที่โยมไม่เคยปฏิบัติธรรม โยมหายใจแบบครั้งแรกมาทั้งชีวิตโดยที่โยมไม่เคยรู้สึกตัวเลย แต่เมื่อโยมมาปฏิบัติธรรม โยมมาหายใจแบบนี้ แบบเบาๆสบายๆมากขึ้น โยมเลยรู้สึกว่า โอ้การอยู่กับลมหายใจการมีธรรมะ มันมีอย่างนี้ซึ่งจริงๆเนี่ย มันมีอยู่แล้ว คือลมหายใจที่ติดตัวเรามา แต่เราไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลาการเจริญสติ โยมพยายามสังเกตในชีวิตประจำวันด้วย เวลาที่อารมณ์มันมากระทบและเราขาดสติ สิ่งแรกลองสังเกตลมหายใจ ลมหายใจโยมจะหยาบ บางคนสั้นบางคนหยาบ แต่เมื่อโยมมีสติเมื่อไหร่ โยมอยู่กับลมหายใจได้ และโยมปรับลมหายใจออกมาเบา โยมจะเข้าถึงอยู่กับความสงบพอมีสติขึ้นมา ในความไม่พอใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หายไปเพราะจิตเนี่ยมันรับรู้ได้ทีละอารมณ์ เพราะขณะที่เรานั่ง เราพยายามอยู่กับลมหายใจตรงนี้ อยู่กับลมหายใจที่มันสบาย อะไรก็เบา เมื่อเราอยู่กับลมหายใจแบบนี้สติแนบกับลมแบบนี้นั่นคือ เรากำลังมีสติอยู่กับชีวิตประจำวัน เมื่อเราอยู่กับตรงนี้ นั่นก็คือคำว่า เวลาขณะปัจจุบัน ขอให้เราเจริญสติในธรรมะรับอรุณเช้านี้ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ในระบบอานาปานสติ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกในเช้านี้เราจะได้ฟังเทศน์เกี่ยวกับอานาปานสติพร้อมกัน เช้านี้ก็สมควรแก่เวลาเรามานั่งเจริญภาวนา ในธรรมะรับอรุณและเจริญสมาธิภาวนาในภาคเช้าไปพร้อมๆกัน